อันนี้จะเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจะเป็นแบบเง่านะคะ เป็นแบบเง่า ต้นแข็งแรงแทงหน่อนะคะ ก็เป็นต้นที่พร้อมปลูกเช่นกันนะคะ ต้นนี้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ แทงหน่อในถุงแบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดที่มีหน่อแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่สั่งไปนะคะ ก็นำไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ทานสดได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งของเราจะเป็นเบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 9 นะคะ ก็จะมี 2 เบอร์นะคะ ก็จะมีเบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 9 นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ก็ทั้งเบอร์ 3 และเบอร์ 9 เลยนะคะ ที่ขายดี ดังนั้นทางร้านก็เลยมีอยู่แค่ 2 เบอร์นะคะ ส่วนเบอร์อื่นก็ไม่ได้นำมานะคะ เพราะว่า ขายดีสุดก็มี 2 เบอร์นี้นะคะ ต้นกำลังน่ารักเลยนะคะ แทงหน่อนะคะ แทงหน่อแล้วนะคะ อันนี้แบบแทงหน่อแล้วนะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ ที่จะส่งให้ลูกค้าเราจะคัดต้นที่เป็นแบบเป็นหน่อแบบนี้นะคะ จะส่งไปนะคะ อันนี้เป็นบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ เบอร์ 3 นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 เซนนะคะ 60-70 เซนประมาณไม้บรรทัดครึ่งนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นแบบเง่านะคะ 1 กล่องใส่ได้เต็มที่ก็ประมาณ 8 ต้นนะคะ ไซส์นี้ใส่กล่องเบอร์ 1 ไปรษณีย์ไทยนะคะ 1 กล่องก็ อัดได้ประมาณ 8 ต้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ inbox มาสั่งได้เลยนะคะ